Porsche Macan เปิดรับจองแล้วพร้อมราคาอย่างเป็นทางการ ขอต้อนรับเข้าสู่ neotech thailand ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง neotech thailand จะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่น จากค่าย Porsche นะครับ นั่นก็คือ Porsche Macan ซึ่งในประเทศไทยนะครับสำหรับ Porsche Macan Electric นะครับ จะเป็นการนำเข้าทั้งคันหรือว่านำเข้าแบบ ซี บี ยู โดย เอ เอ เอส Group ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ Porsche อย่างเป็นทางการในประเทศไทย สำหรับ Porsche Macan นะครับ รุ่นแรกก็ผลิตและจำหน่ายในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งผ่านไปกว่า หนึ่ง ทศวรรษแล้วนะครับ โดยรุ่นนี้เป็นเจเนอเรชันที่ สอง ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบ แต่ยังคงมีรูปลักษณ์รวมถึงสมรรถนะที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ และให้ประสบการณ์การเดินทางระยะไกลรวมถึงการใช้งานในชีวิตประจำวันที่ยอดเยี่ยม ซึ่งจะมีมาให้ทั้ง Macan โฟร์ และ Macan Turbo ตอบสนองความต้องการทุกรูปแบบของการใช้งานสำหรับลูกค้า Porsche ที่จะเป็นเจ้าของสปอร์ตอเนกประสงค์ SUV รุ่นนี้ กับสมรรถนะด้วยระบบ e-performance ที่ยอดเยี่ยม และประสบการณ์ใหม่ๆ ให้รถ SUV ไฟฟ้าจาก Porsche ที่มีการออกแบบโมเดลที่สปอร์ตที่สุด โดยดีไซน์ของ Porsche Macan รุ่นนี้นะครับ มีการออกแบบสัดส่วนที่เฉียบคมมากขึ้น รวมถึงยังให้ ดี เอ็น เอ การออกแบบของ Porsche ทำให้ The New Macan สองพันยี่สิบสี่ มีทั้ง Aerodynamic ที่ดีและมีเอกลักษณ์ความโดดเด่น และ The New All Electric Macan นะครับ เป็น Porsche คันแรกหรือว่ารุ่นแรกนะครับ ที่มีการนำเอาระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาใส่ใน SUV รุ่นที่นิยมอยู่ในปัจจุบัน โดดเด่นด้วยคาแรคเตอร์ไฟหน้า Porsche Generation ใหม่ ที่เป็นไฟหน้าแบบสองส่วน โดยมีชุดไฟ ดี อาร์ แอล สี่ จุด ที่ฝังอยู่ในปีกเพื่อเน้นให้เห็นความกว้างของตัวรถ และโมดูลไฟหน้าที่เป็นไฟหลักพร้อมเทคโนโลยี แอล อี ดี Matrix จะอยู่ในตำแหน่งต่ำกว่าเล็กน้อย บริเวณส่วนหน้ารถ ฝากระโปรงหน้านะครับมีการปรับให้มีขนาดตื้นขึ้น เส้นสายตัวถังมีลักษณะเฉพาะของ Porsche ซึ่งจะผสมผสาน ดี เอ็น เอ เข้ากับการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ให้เหมาะกับการขับขี่ในระยะไกล โดยมีค่าสัมประสิทธิ์ที่ ศูนย์จุดสองห้า ซี ดี กลายเป็นรถ SUV อเนกประสงค์ที่มีความคล่องตัวมากที่สุดในรถยนต์ไฟฟ้าประเภทเดียวกัน และมีผลต่อการใช้พลังงาน เสริมด้วยความลาดของกระจกด้านหลังนะครับ ให้สัมพันธ์กับท้ายรถ และสปอยเลอร์หลังแบบ pop-up ติดตั้งตัวอักษร Porsche ที่ฝาท้าย พร้อมไฟท้ายแบบ สาม มิติ ที่พาดยาวทั้งท้ายรถ และล้ออลลอยขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว โดยมิติตัวถังนะครับจะมีขนาดความยาว สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบสาม มิลลิเมตร สำหรับดีไซน์ภายในของ Porsche Macan นะครับ จะโดดเด่นด้วยจอ สาม หน้าจอ ซึ่งเป็นแผงหน้าปัดดีไซน์โค้งขนาด สิบสองจุดหก นิ้วแบบตั้งลอยได้ และจอกลางขนาด สิบจุดเก้า นิ้ว รวมถึงจอผู้โดยสารที่สามารถดูข้อมูลรวมถึงระบบความบันเทิง ขนาด สิบจุดเก้า นิ้ว ซึ่งเป็นครั้งแรกสำหรับ Porsche Driver Experience ที่มีจอแสดงผลบนกระจกหน้าพร้อมเทคโนโลยีเสมือนจริง โดยระบบความบันเทิง Generation ใหม่นะครับ จะเป็นระบบ Android Automotive โอ เอส ซึ่งทาง Porsche Communication Management นะครับ จะได้รับการยกระดับประสิทธิภาพการประมวลผลไปอีกขั้น ไม่ว่าจะเป็นระบบสั่งงานด้วยเสียง ความสามารถในการนำทาง รวมถึงสถานีชาร์จพลังงาน รูปแบบใหม่ พวงมาลัยสามก้านที่เป็นเอกลักษณ์ของ Porsche และเบาะนั่งแบบสปอร์ตที่มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำ ทำให้มีการขับขี่อย่างประทับใจ อีกทั้งการออกแบบภายในห้องโดยสารนะครับ ยังทำให้ความจุด้านหลังของเบาะนั่งผู้โดยสารสูงถึง ห้าร้อยสี่สิบ ลิตร และพื้นที่เก็บของนะครับใต้ฝากระโปรงหน้ามีความจุ แปดสิบสี่ ลิตร เมื่อพับเบาะหลังนะครับจะสามารถเก็บสัมภาระได้เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด ลิตร รองรับความสามารถในการขนย้ายถึง สองพัน กิโลกรัม และในส่วนของขุมพลังและสมรรถนะนะครับสำหรับ Macan โฟร์ Electric จะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัว ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ให้พละกำลัง สามร้อย กิโลวัตต์ หรือ สี่ร้อยแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ ความจุ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อาวโดยเป็นแพลตฟอร์ม แปดร้อย โวลต์แล้วนะครับ สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย ได้ใน ห้าจุดสอง วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งได้ไกล หกร้อยสิบสาม กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี รองรับการชาร์จไฟกระแสสลับนะครับ หรือว่า เอ ซี สูงสุดที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ และ ดี ซี Fast Charge นะครับ สูงสุดที่ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ ชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ใน ยี่สิบเอ็ด นาที รวมถึงระบบชาร์จไฟกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ ขณะถอนคันเร่งและเบรก สูงสุดได้ถึง สองร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ ส่วน Porsche Macan Turbo Electric นะครับ จะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัว ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ให้พละกำลังสูงสุด หกร้อยสามสิบเก้า แรงม้า แรงบิดสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ความจุ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อาวทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ภายใน สามจุดสาม วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งได้ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี รองรับการชาร์จไฟกระแสสลับหรือว่า เอ ซี นะครับ อยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ และรองรับการชาร์จไฟกระแสตรง หรือ ดี ซี Fast Charge นะครับ อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ ชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นาทีเช่นกันนะครับ รวมถึงระบบชาร์จไฟกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ขณะถอนคันเร่งนะครับ ได้สูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ เช่นกัน สำหรับระบบช่วงล่างก็จะเป็นแบบถุงลม Air Suspension พร้อมปรับระดับสูงต่ำ มีระบบบังคับเลี้ยวล้อหลังนะครับ สูงสุดได้ ห้า องศา รวมถึงมีการติดตั้งระบบล็อกเฟืองท้าย ระบบจัดการแรงบิด สำหรับราคาของ Porsche Macan โฟร์ นะครับ จะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ส่วน Porsche Macan Turbo นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ซึ่งตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ Porsche ได้ส่งมอบรถยนต์ Porsche Macan ไปแล้วกว่า แปดแสน คันทั่วโลก และ Porsche Macan Generation ใหม่นี้นะครับ จะถูกส่งมอบให้ลูกค้าในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับ ซึ่งในประเทศไทยนะครับสำหรับ Porsche Macan Electric นะครับ จะเป็นการนำเข้าทั้งคันหรือว่านำเข้าแบบ ซี บี ยู โดย เอ เอ เอส Group ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ Porsche อย่างเป็นทางการในประเทศไทย และตอนนี้นะครับ ทาง เอ เอ เอส Group ก็ได้เปิดให้ผู้ที่สนใจ Porsche Macan ทั้งสองรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Porsche Macan โฟร์ Electric นะครับ หรือว่า Porsche Macan Turbo สามารถเข้าไปจองและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้แล้วนะครับ ซึ่งเดาได้ว่าราคานี้นะครับทำ Lotus Eletre อยู่ยากแน่นอน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook ได้เลย จากนี้ไปจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน Neotech Thailand อย่าลืมวันนี้